ขออนุญาตเจ้าของคลิปทั้งหลายแหล่ที่เอามาใช้ด้วยนะครับ เรามาเปิดคลิปกันด้วยท่านหัวหน้าด้อมของเราดีกว่านะฮะทุกคน หัวหน้าด้อมเดินเข้ามาชิลๆแบบนี้เลยนะฮะ จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่า Moonlit Floor สิครับทุกคน Out on the moonlit floor โอ้โหสำเนียงแอด ทุกคนอย่าเพิ่งปิดหนีแอดนะฮะ แม่รู้สึกเขินแทนท่านหัวหน้าด้อมจริงๆนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับว่าคุณเฟสเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยฟังยังไงยังไงมันก็หมายถึงเขานะฮะ และจังหวะนี้ที่เขามายืนดูอยู่หน้าเวทีนะครับ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะฮะทุกคน เป็นคลิปที่ไวรัลมาก แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะมากอยู่ตอนนี้นะฮะ ลองคิดดูสิครับ ถ้าทุกคนเป็นคุณเฟสจะฟินขนาดไหน มาฟังร้องสดต่อหน้ากันแบบนี้เลยนะฮะแหมแอดนี่ไม่เกี่ยวข้องนะฮะ แต่ก็ฟินกับเขาไปด้วย และอีกซีนที่อยากพูดถึงนะครับ ตอนนี้คนก็แชร์คลิปนี้เยอะมากเหมือนกัน นั่นก็คือน้องกับพี่แดนเซอร์สุดสวยนั่นเองนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าฮอตทั้งคู่นะฮะ จังหวะที่แสงไฟมันสาดลงมาเนี่ยแหม่ ลงมาที่ผิวของน้องก็ดูนุ่มนวลนะฮะ มาที่พี่แดนเซอร์ก็เซ็กซี่ไปอีกอุ้มลอยกันแบบนี้เลยนะฮะ จะบอกว่าคู่นี้นี่เป็นอะไรที่เคมีตรงกันมากนะฮะ แอดบอกเลยว่าเป็นหนึ่งคลิปที่ถูกพูดถึงเยอะมากในออนไลน์เหมือนกันนะฮะแหมก็ต้องบอกว่าจังหวะของพี่แดนเซอร์เขาก็ดี จังหวะของน้องก็ดีนะฮะ ดูแล้วเพลินเพลินนะฮะ บอกเลยว่ามืออาชีพสุดๆ และอีกหนึ่งซีนเช่นกันครับที่ผู้พูดถึงเยอะมากๆทุกคนจนเกิดเป็นคำถามบนโลกออนไลน์เลยนะฮะ บอกเลยว่าเป็นคำถามโลกแตกเลยนะฮะ หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยทุกคนซาฮาราสเตทเนี่ยลมมันแรงยังกับพายุเข้าเนี่ย แล้วทำไมหน้าม้าของลิซ่ายังคงนิ่งอยู่แบบนั้น ทุกคนให้ความสงสัยนะฮะว่าเฮ้ยลิซ่าของเราเนี่ยเขาใช้สเปรย์ฉีดผมอะไรกันนะทำไมผมถึงไม่กระจุยกระจาย เพราะวันนี้โอ้โหรู้สึกว่าลมจะแรงกว่าครั้งที่แล้วนะฮะ ลมแรงมากๆคือสงสารน้องมากเลยนะ ต้อง control ทุกอย่างทั้งที่ลมมันแรงขนาดนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องของทรงผมน้องเนี่ยแน่นอนว่าในอดีตเนี่ยเคยถูกพูดถึงเป็นอย่างมากกับทรงผมหน้าม้านะฮะ และตอนนี้คำถามเหล่านี้ก็วนกลับมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าหน้าม้าของน้องไม่ยอมกระจุยกระจายเลยต่อสู้กับลมซาฮาราแบบก็มาสิเจ้าลมฉันจะฟาดให้ยับอะไรแบบนั้นเลยนะฮะทุกคน และอีกหนึ่งช่วงนะครับที่แอดรู้สึกว่าแอดชอบแบบโคตรจะชอบเลยก็เป็นช่วงของ Born Again นั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยแอดชอบเพลง Born Again อยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะชอบมากกว่าเพลงอื่นๆด้วย แล้วจังหวะที่ได้ดูน้องร้องสดนะฮะบอกเลยว่าวันนี้ดีงามมากๆ สีสันของชุดน้องนะฮะมาว่ากันตรงนี้ก่อนนะฮะ สีสันโดนใจแอดจริงๆนะฮะจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะฮะบวกกับแสงสีเสียงบนเวทีที่มันแม่กระทบลงมาบนตัวน้อง โอ้โห perfect ไปหมดนะฮะ แล้วในช่วงของ Born Again เนี่ย โอ้โห ร้องเสียงดังฟังชัดมากๆทุกคน คือใครฟังก็ต้องชอบแอดบอกเลย คือหนึ่งเลยเพลงมันเพราะอยู่แล้วนะฮะ บวกกับลิซ่าร้องคือแบบ ดีงามจริงๆ นี่ขนาดมาไม่ครบทีมนะฮะ ถ้ายกคนที่ feat มาด้วยครบหมดนี่จะเดือดขนาดไหน แต่ว่าน้องคนเดียวเนี่ยก็เอาอยู่นะฮะ Born Again บอกเลยว่าเป็นที่หนึ่งในใจแอดของวันนี้เลยนะ แอดชอบจริงๆนะฮะ เพราะมากๆ คือดีแบบโคตรดี ไม่รู้ว่าใครชอบเหมือนกันไหมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะ ซึ่ง playlist ของน้องวันนี้ก็คงจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับแหม่ขนมา 10 กว่าเพลงนะฮะเพลงใหม่เพลงเก่ามาหมดนะฮะlalisa Money ก็มานะฮะแอดคือดูแล้วรู้สึกประทับใจมากๆนะครับคือน้องเนี่ยจัดให้หนักจริงๆนะครับ performance เนี่ยไม่มี drop นะฮะเรียกได้ว่าเพิ่มกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับก็เมื่อเช้าแอดทำคลิปไปด้วยแอดไปอ่านมาเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีการ drop เสียง background ให้เบาลงนิดนึง เพื่อให้ได้ยินเสียงน้องดังยิ่งขึ้นนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าใครมีความเห็นยังไงบอกกันหน่อย แต่ว่าส่วนตัวแอดเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน้องก็เสียงดังตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะฮะคือน้องคือจัดหนักจัดเต็มมากๆ เอาเป็นว่าวันนี้ประทับใจทุกชุดนะฮะดีงามที่สุดเลยนะฮะทุกคน เรามาปิดฉากคลิปกันด้วยคลิปนี้ดีกว่าฮะขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะฮะเขาเอาคลิปเมื่อตอนปี 2023 มาลงคู่กับ 2025 ด้วยนะฮะตำนานสวยจนตากล้องล้มฮะเจ้าของคลิปใส่เอาไว้แบบนี้ ก็แน่นอนแหละฮะสวยจัดสวยจริงนะฮะพี่ตากล้องเจอ damage เข้าไปถึงกับกระเด็นเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ก็เป็นอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆอะไรประมาณนั้นนะฮะก็แน่นอนแหละเวทีค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเดินยากนิดนึงเนาะแอดก็ว่าน่าจะยากหน่อยแหละ แล้วก็แหมเจอ damage ความสวยของน้องเข้าไปเป็นแอดแอดก็ล้มนะฮะยืนไม่ไหวอยู่ไม่ได้เอ้าเจอกันประมาณนี้ฮะกับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเป็นแฟนคลับลิซ่านี่สนุกจริงๆบ๊ายบายครับทุกคน